สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครัวนกปีกานำเสนอเมนูผักโขมผัดน้ำมันหอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วัตถุดิบ ขั้นตอนเฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ล้างผักโขมให้สะอาดเนาะค่ะ เด็ดยอดเตรียมที่จะผัดเนาะ แล้วก็โขลกกระเทียม เฮามักหอมน้อยหอมหลายก็พี่น้องก็เลือกใส่เลยค่ะ เลือกตำเลือกโขลกค่ะ เฮาก็ผัดเครื่องมันให้หอมก่อนล่ะค่ะ ตามคลิปเลยเนาะค่ะพี่น้อง เอาผักโขมลงเนาะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้าเครื่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอปรุงได้ที่เฮาก็ปรุงรสล่ะค่ะ ด้วยผงนัว น้ำปลา เสร็จสรรพพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง เป็นผัดผักเคียงส้มตำก็ได้ค่ะ กินกับส้มตำกับแจ่ว มาเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวนำกันจ้า สวัสดีจ้า